คุณเคยได้ยินวลีเด็ดอันนี้ไหม shipper ไม่ต้อง เดี๋ยวกัปตันจะชงเอง อืมสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องวดอู Channel นะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวนิยายฟินเป็นเป็นอย่างใด คุณจำคลิปวินเทนได้ไหมคะ ที่เราเคยรีวิวไว้ตอนช่วงสักพักใหญ่ๆว่าเราจะมารวมโมเมนต์ของวินเทน ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวโมเมนต์ที่พูดวลีเด็ดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า shipper ไม่ต้องนะจ๊ะเดี๋ยวกัปตันคนทำเอง นั่นแหละค่ะ นั่นคือคู่ ship taeten นั่นเองนะคะ นั่นคือพี่ taeyong กับพี่เต็นนั่นเองนะคะทำไมต้องใช้คำว่าเด็ดอันนี้ของวินเทนเนี่ยก็เหมือนกันค่ะอ่า shipper ไม่ต้องกัปตันชงเองก็จะไม่ต่างกันค่ะ ก็คือ shipper ไม่ต้องทำอะไรมากหวีดเฉยๆ เดี๋ยวกัปตันจะทำเอง ซึ่งเราโพสต์ใน Twitter ไว้ไว้เมื่อวานค่ะว่า taeten เนี่ย ใครเป็น shipper taeten เนี่ยก็ช่วยรีวิวให้หน่อย ซึ่งมีคนคนหนึ่งแท็กมาว่า เรามีแฮชแท็กไว้รีวิวโดยเฉพาะเลยค่ะ เรียนเชิญรีวิว taeten อร่อยย่อยง่ายกัปตันป้อนถึงปากไม่ต้องชงยกดื่มและรีวิวได้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราสนใจมากเลยว่า เฮ้ย แสดงว่าวลีเด็ดอันนี้ใช้ได้กับคุณได้เหมือนกัน เอาละค่ะ เราเข้าถึงแฮชแท็กนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูกันว่าทำไม taeten ถึงใช้คำวลีเด็ดนี้ว่า shipper shipper ไม่ต้องเดี๋ยวกัปตันทำเองมาค่ะ อันนี้เราเจอนะคะ เขาบอกว่าโอมากาเสะร้านนี้ดีมากเชฟเสิร์ฟเองกับมือแทบจะป้อนอีกนิดก็คือเคี้ยวให้เลยนะ วัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดี อร่อยทุกจานเชื่อมือเชฟได้ ใครอยากลอง ลองเลย ใครลองแล้วรีวิวให้เซฟไว้แท็กนี้นะคะ รีวิว taeten taeten ดูจากรูปแล้วไม่ต้องสืบสารอะไร นั่นแหละค่ะ ตามที่วลีเด็ดเราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า shipper ไม่ต้องเดี๋ยวก็ตามทำเองนะคะ ขอซูมก่อนมีอะไรบ้าง อ่า มันไม่ต้องสืบสารอะไรเลยนะคะ เราอ่ะเราเคยเจอรูปนี้นี้สองรูปนี้ก่อน มันเป็นไวรัลอยู่สักพักใหญ่ๆเลยอะที่พี่เต็นลงสตอรี่ไปกินข้าว ซึ่งไม่รู้ว่าปริศนาคนนั้นคือใครใช่ไหม พอพี่ taeyong ลงสตอรี่ชัดเลยค่ะสองคนนี้ไปกินข้าวด้วยกัน อ่า แต่ shipper taeten เขาบอกว่าเขาไปเดทกันค่ะ เมื่อเชื่อเชื่อสัญชาตญาณ shipper taeten ว่าเขาไปเดท เราก็ต้องเชื่อเขาว่าไปเดทกันค่ะ <laughs> ต่อได้เลยนะคะ นี่นี่นี่มีด้วยนะคะ บอกว่าจริงค่ะ confirm ร้านนี้เสิร์ฟเก่งมากเลยค่ะ ป้อนก็เก่ง แต่ป้อนอยู่คนเดียวนะ อิจฉาจัง อ๋อ ใครเคยดูคลิปที่เราทำโพลไว้ ไปย้อนย้อนดูได้เลย taeten มีเยอะมากมากๆเลยนะคะ รูปเนี้ยเหมือนจะมาอันดับหนึ่งอะที่แบบตอน สองพันสิบแปดไหมไปที่เราสตอแล้วที่แบบไปกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดโมเมนต์นี้ขึ้นมา อืม แน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ ไป อ่ะ เล่นแมวยังได้ได้เหมือนกันเลย งงมากเป็นแฟนกันก็อย่างนี้แหละ shipper ว่างงานมาก ทุกวันนี้มีหน้าที่รีวิว taeten ไปวันๆ <laughs> อันนี้ก็เกิดขึ้นรีวิวสักพักเราเห็นช่วงหนึ่งที่แบบเล่น แต่เขาบอกว่าความบังเอิญ บังเอิญมากที่พี่ taeyong ได้มีมนี้ พี่ ten ได้มีมนี้ อ่ะ พี่ taeyong ก็ได้มีมนี้เหมือนกัน นี่ก็ไม่ต่างกัน บังเอิญไปป้าแก เออ บังเอิญเป็นมาก เขาบอกว่า shipper ตกงานไม่ต้องออกแรงไม่ต้องชงอะไรเลย จู่ๆพ่อก็ชงให้ พวกเราก็รอรีวิว แฮชแท็กนี้คือมาเยอะมาก นะคะ โอ้ นี่มีโครงการ taeten เยอะมากเลยนะคะ ห้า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  โอ้โห เยอะเหมือนกัน อ๋อ เขาจะมี คิดถึงเหมือนกันเมื่อไหร่จะมีงานนี้ อ๋อ มีงานมีด้วย อ๋อ Baby Don't Stop น่าจะใช่ เขาบอกว่าอันนี้ ขออนุญาตแอคเคาท์อันนี้นะคะ เขาบอกว่าอยากรีวิวอันนี้ประทับใจไม่รู้ลืม มี taeten สองพันสิบแปด ช่วง Talk เอ็ม ซี ให้พูดความในใจกันใช่ไหม พี่ taeyong เลยหันไปหาทางน้องเต็นแล้วพูดว่าผมรักคุณ ตอนนั้นคือกรี๊ดกันลั่นหอ ไม่ใช่แค่แฟนคลับนะ เอฟ ซี ถึงก็หงายหลังเลย คนข้างๆ ฉันก็คือหวิดหนักมากจนตกเก้าอี้ ไหน ขอดูคลิป ย้อน โอ้โห รู้แหละ เข้าใจแหละ โอ้โห ถ้าเราไปติ่งก่อนหน้านี้ก็คือเราน่าจะได้ไปนะทุกคน แต่ว่าตอน สองพันสิบแปด อะเราคือเด็กตั้งใจเรียนอะทุกคน เออ เด็กตั้งใจเรียนมากก็คือยังแบบว่าตอนสมัยใครเคยเป็นตอนปหนึ่งถึงปสี่มั้งคะ สมัยก่อนอะ เกาหลีอะฮิตมาก ซีรีส์ก็ดัง อะไรก็ดัง ตอนนั้นเราชอบวงผู้หญิงมาก ก็คือยังไม่ได้ติ่งวงผู้ชายเลย ชอบไม่ ก็พอมาตั้งแต่ เพื่อนตอนปวสอะ เพื่อนแบบว่าเอาแบ็คพิงค์เอานู่นนี่มั่งมา ก็คือเราก็ไปติ่งแบบวงผู้ชายเยอะขึ้น เริ่มวงแรกก็คือซูเปอร์จูเนียร์ก่อน พอมาเป็นชายนี่ ชายนี่มาเป็น เอ็กโซ แล้ว เอ็กโซ ก็ยาว ตอนนี้ก็ติ่ง เอ็กโซ อยู่นะคะ แต่ว่ารอให้ครบเก้าคนก่อน เฮ้ย ลืมบอก พี่เฉินกำลังจะกลับออกจากกรมแล้วนะทุกคน รอเลย รอเลย แล้วก็พอมาทำ ช่อง YouTube นี้ เอ็กโซ เริ่มจาก เอ็กโซ มาก่อน สักพักมา NCT เพราะว่าเราเห็นน้องเนี่ย ชอบมาก แล้วเราเห็นรูปพี่เต้นที่พี่เต้นแบบไว้ผม ยาวสีดำและบอกเลยว่าน่ารักมาก สวยมากมาก เราเลยโดนตกมา แล้วจากนั้นฉันก็ไปสืบค้นเรื่องมาตลอด ทำโพลทำอะไรเพราะว่าเราอยากมีความรู้สึกว่าเราอยากทำเราอยากรีวิวว่าเฮ้ย NCT แม่งคือคู่ ship เนี่ยแม่งเยอะจริงๆ โดยเฉพาะออเตนอะฉันอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมี moment ไหนบ้างที่แบบว่า shipper เขาก็ไม่ต้องแบบ ชงมาเข้มๆอ่ะเอออยากรู้ moment ว่าเออเริ่มจุดเริ่มต้นของคู่ ship คู่นี้มาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มาเรามารีวิว taeten ต่อไหมคะวันนี้อร่อยมากไม่ใครเยอะเชื่อก็ลองชิมดู ชงเองดื่มเองอ๋ออีชานมอีชานมที่เราเคยดูคลิปครั้งหนึ่งที่มาเมืองไทยสองพันสิบแปด ตอนนั้นมีแค่สิบแปดคน แล้วแบบ อ่ามันจะมีขนมไทยให้รีวิวขนมไทยก็จะมีชา นั่นเราอยากจะบอกเขาว่า พี่คะน้ำร้อนก็ได้หรือว่าน้ำเย็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใส่น้ำแข็งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าเขายิงก็โอเค นะคะ อ่าโหแสดงว่าก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน อ๋ออันนี้ชอบมากค่ะประทับใจมากอร่อยที่สุดถึงจะหวานไปหน่อยแต่อร่อยถูกใจลองชิมครั้งเดียวคือติดใจไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยขอดูรูปหน่อย โอ้ เหมือนนึกว่าแบบ ถ่ายพรีเวดดิ้งปะเนี่ยเออ ต่อมาอือหือ น่าจะคอนอะไรสักอย่างเราจำไม่ได้เหมือนกันนะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น เอส เอ็ม Rookie เนาะน่าจะไปไหนกันสักที่นึง อ๋ออันนี้น่าจะทางมาไทยที่มากันก่อนห้าคนแรก น่าจะใช่ NCT Live in Bangkok ที่มากันห้าคนแรกก่อน แล้วแก๊งที่เหลือน้องมาร์คน้องเจโน่น้องพี่ฮันซองพี่ยุนตะแก๊งมาหลังจากมาห้าคนแรกก็จะมีแบบพี่ taeyong พี่เตนโดพี่โดยง แจฮยอน เอ๊ะอีกคนสุดท้ายเราจำไม่ได้ ที่มาเชียงใหม่หรือกรุงเทพนี่แหละแต่เราไปดูของแบงคอกมาก่อนถ้าแบงคอกอะความรู้สึกคือ จำคนสุดท้ายไม่ได้แต่ถ้าเป็นอินเชียงใหม่เราจำได้ ก็จะมี พี่เตน อ่ามีพี่จอนนี่ก่อนพี่จอนนี่ อ่าพี่ taeyong พี่เตนโดยองแจฮยอนห้าคนเนี้ยที่ไปอินที่เชียงใหม่ อ่า แต่ส่วนแบงคอกเราจำคนสุดท้ายไม่ได้ว่านางคุณใครคือที่มาแบงคอกคือมาถ่ายโฆษณาก่อน แล้วทีนี้ มา แต่คนมินิมินิแบบ เอส เอ็ม Rookie อะเนาะเออจำได้แค่นี้ค่ะเขาดูคลิปยังไม่จบเลย นะคะ อ่าโห แสดงว่า shipper ก็ไม่ต้องทำอะไรแค่ตามที่เขาบอกอันนี้อ่ะแฮชแท็กนี้อ่ะดู
형 제 휴대폰 아니에요?
คลิปน่าจะนาน
<laughs> 이렇게 이렇게 저 제가 이렇게 안 써요. 제가 taeyong 형
아, 일단 받아봐요.
하타 하타.
일단 받아요.
여보세요. 어 귀.
Stop, baby, don't stop.
여, 여보세 요 형.
형, 저희 지 금 V앱 중이에요.
여보세요? 지금
V앱 하고 있어요.
맞 아요.
네. 어제, 어제 하루 참았던, 네, 어, 진짜요?
오,
어.
오, 감사합니다. 네. 오.
อ่ะเราจบไปคลิปเพียงแค่นี้ shipper น่าจะจับดูกันไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็น Happy Birthday พี่เต้น ซึ่งเป็นวันที่มาวีไลท์กับแก๊งดีอาจจะมีน้องเฉินเลอร์น้องเจมีนน้องอินจุนหรือเหลินจะอะไรซะแหละนะคะ เราไปเข้าแฮชแท็กอีกอันหนึ่งนั่นคือแฮชแท็ก taeten นะคะมาเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่ taeten อะเราความรู้สึกว่าไม่คือเยอะแล้วเยอะมากๆเราไปดูกันนะเจอครับเข้าไปไม่โอ้โหไม่ต้องทำอะไรสื่อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันเนี้ยเราเห็นใน TikTok อยู่ทุกวันนี้เรายังเจอเลยทุกคนซึ่งแบบเต้นเพลงใหม่ของพี่เทของพี่ taeyong ก็คือจำชื่อเพลงไม่ได้นะคะแต่เราเห็นแอคเขาอันนี้นะคะอ่าอันนี้นะคะพอจะมีโอกาสได้เห็นเต้นเต้นเพลงสตอรี่เพลงไหมอืมอุ้ยอย่างอย่างจะบอกเลยฟังสารภาพตรงๆนะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเข้าด้อม NCT แล้วล่าสุดฉันเริ่มตกอย่างอย่างมากอย่างอย่างเป็นแบบน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเอ็นดูเนาะนี่เขาบอกอ่าคุณมาที่ของยงมีไฟที่ใต้ตาเอ๊ะไฟที่ใต้ตาเหรอมาซูมแป๊บอันนี้จะไม่จะไม่ชัดเท่าไหร่อ๋อไฟใต้ตาโอ้โหไฟที่ใต้ตาถ้าซูมชัดๆเอ๊ะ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 ไฟใต้ตาเอ๊ะข้างซ้ายด้วยนะเอ๊ะอืมคงอืมอืมเราอย่าคิดมากสิโอ้โหอืมมาอันนี้เอ๊ะก็เขาบอกว่าเอ๊ะก็ว่าคุณคุณเอ๊ะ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 คุณคุณเนาะ เขินเขาบอกว่าเขินสิพี่ taeyong กับน้องเจนน้องเจนคืออ้อเออ้อเอส่วนพี่ taeyong คือทุงทุงแต่ผมอุ้ยเขิน
우 리 하, 하나 더 찾아야 된대요. 하나.
아, 진짜?
왜냐면 지
어, 뭐야?
우리 하, 하나 더 찾아야 된대요. 하나.
아, 진짜?
왜냐면
โอ้รู้เลยนะอ่ะดูดูคลิปนี้
Deeply and slowly 내가 뭘
พอเถอะเดี๋ยวตัวลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรหรอก นะฮะ อืม เฮ้ย โอ้ยอันนี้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  อืมว่าแฟนกูเขาไม่กลับมานานแล้วล่ะอืมแฟนกูก็เหมือนกัน <laughs> ยูวินกับ taeten เฮ้ย ทำไม เอางี้ไหมทุกคน เราอยากรู้โมเมนต์ ยูวิน เอออยากรู้ว่าทำไมความรู้สึกว่าทำไมทุกคนเริ่มกลับมาเล่นแบบว่าเฮ้ยไม่ได้กลับเลยเออแฟนกูก็ไม่ได้กลับมาเลยคืออะไรอ่ะแล้วโมเมนต์แรกที่แบบยูยูวินอ่ะที่มี มาคืออะไรเอ้ยใครที่เป็น shipper ยูวินก็ส่งโมเมนต์มาหาเราได้นะ แก นี่แค่ส่วนหนึ่งด้วย โห ถึงวลีเด็ดเนี้ยเราว่าใช้ได้สุดแล้วนะ shipper ไม่ต้องเดี๋ยวก็ตามทำเองชงเองอะไรเองเออจริงเนาะเนาะเนาะนี่เหมือนกัน โอ้ <laughs> เหมือนเลยเนาะที่จะกลับมา โอ้โหเอา happy birthday นะคะ อันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะทุกคนโอ้โห ส่วนหนึ่งที่แบบสุดยอดมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็ใครที่เป็น shipper ของ NCT ลองส่งโมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าคู่ ship คู่ไหนที่อยากให้เรารีวิวอยากให้เรารีวิวโมเมนต์รีวิวว่าจุดต้นกำเนิดมาจากอะไรรีวิวนิยายนิยาย fic หรืออะไรส่งมาได้ทุกคนพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้ทุกคนว่าเฮ้ยเธอลองรีวิวคู่ ship ยูวินเจโด โนมินเอ่อโนหลินมินหลินอะไรเงี้ยส่งมาได้ทุกคน นะคะเราจะไปหาแล้วก็หรือว่าส่งโมเมนต์มาก็ได้นะเราจะรีวิวให้ทุกคนฟังนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ shipper taeten บ๊ายบาย